แก ฉันอยากได้คอนโดอ่ะ
คอนโดแบบไหนอะ
ก็แม่ฉันนะให้โจทย์มาเยอะมากเลย เขาบอกว่าเขาอยากได้คอนโดใหม่ แล้วก็ไม่เอาตึกเก่าด้วยนะ
อืม
เออ และที่สำคัญนะแกเขาอยากได้แบบใกล้รถไฟฟ้าแบบสองถึงห้านาทีถึงอะแก
สองถึงห้านาที
โอ้ และที่สำคัญเลยนะเขาอยากได้คอนโดที่เป็นแบบว่าใกล้ห้าง
โอ้โห ใกล้ห้าง
แบบอำนวยความสะดวกอะแกแล้วก็พื้นไม้ข้างบนน่ะนะในห้องอะแม่ฉันนะอยากได้มีความแบบหรูหราหน่อย
อืม
อยากได้พื้นไม้แบบ engineering wood อะแก
Engineering Wood
โอ้และที่สำคัญเลยนะอยากได้ห้องน้ำที่เป็นแบบว่าสุขภัณฑ์หรู ห้องครัวนะ
สุขภัณฑ์หรู
ถูกต้องห้องครัวนะก็อยากได้ที่เป็นแบบว่ามีตู้พร้อม built-in เลยอะแก
อือหือ
ยากมากเลยและที่สำคัญนะอีกหนึ่งอย่างเลยนะ
ยังไม่หมดเหรอ
แม่ฉันนะชอบทำกับข้าวก็เลยอยากได้ครัวที่เป็นแบบว่า
อือหือ
built-in นะแก
ตู้ built-in เครื่องครัว
ใช่และที่สำคัญเลยนะความที่ฉันนะอยู่กับแม่สองคนก็เป็นผู้หญิงสวยๆอะแก
อืม
แม่ฉันนะก็อยากได้ในเรื่องของความปลอดภัยหน่อยก็คือแบบว่าประตูแบบดิจิตอล door lock ไป
อ่า
เลย
digital door lock โอ้โหวันนี้หลายอย่างแล้วเนี่ย
และอีกอย่างหนึ่งนะแก อืมและอีกอย่างหนึ่งนะแกแม่ฉันอะให้งบมาไม่เกิน
เท่าไหร่
สองล้าน
สองล้าน
อืม
แล้วจะไปหาที่ไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ช่วยหาหน่อย
ไม่เกินสองล้าน ฉันรู้แล้ว นี่เลยแก แอปพลิเคชัน เค ดับเบิลยู
มันจะมีเหรอแก
ต้องมีอยู่แล้ว location แถวไหนนะที่แกต้องการอะ
อืมฉันอยากได้แถวศรีนครินทร์นะแก
ศรีนครินทร์ใช่ไหมนี่เลยใส่ location ลงไป เป็นไง ขึ้นมาเพียบ
เฮ้ย มีจริงๆด้วยแกอุ้ยฉันอยากได้ที่นี่ที่ใหม่นี่นาลิเกอร์ศรีนครินทร์น่ะ
นะ เฮ้ย นี่ไงไม่เกินงบ
เอ้ย
สองล้าน
แก ดีอ่ะเฮ้ยตอบโจทย์มากเลยอ่ะ
ยังไง ไปเลยไหมล่ะ
แก พาไปดูหน่อย
ไปเลยไหมล่ะ
ไป
โอเค ไป
แกใหญ่มากเล้
โอ
ย
ถึงแล้วจ้าโครงการ Regal Onnut Srinakarin นี่พื้นที่สามไร่ใจกลางทำเลอ่อนนุชศรีนครินทร์เลยนะ
แกเมื่อกี้ฉันเห็นด้วยนะว่าใกล้รถไฟฟ้าสวนหลวงรเก้าอ่ะ
อ๋อ แค่ห้านาทีเองก็ถึงโครงการแล้ว
ใช่อุ๊ยแล้วฉันเห็นแกอยู่ฝั่งตรงข้ามซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์เลยอ่ะ
อืม อ๋อ ใช่แถมใกล้มหาลัย เอ แบค ด้วย
เฮ้ยแก
อืม
แต่ว่าอืมมันก็ใกล้ทุกอย่างอะนะแต่ว่าฉันอยู่กับแม่สองคนอะแล้วไหนอะความเป็นส่วนตัว
อืม กลัวไม่เป็นส่วนตัวใช่ไหมไม่ต้องห่วงเลยจ้า
อืม
นี่เลยจ้าตึก A เพราะว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมีแค่สิบยูนิตแค่นั้นเอง
เฮ้ยอย่างนี้ฉันก็เลือกตึก
อืม
A ได้เลยดิ
ได้เลยนี่แถมแกดูส่วนกลาง มาอย่างครบครันนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาจำลองสนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำแกเห็นไหมใหญ่มากแถมยังมีอ่างจากุชชี่ด้วย
แก หุย ก็เหมาะกับฉันเลยดิแกอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ต้องไปไหนแล้วก็อยู่แต่คอนโดเนี่ยเลย
ใช่ ใช่หรือจะออกกำลังกายอยู่คอนโดก็ได้เพราะที่เนี่ยก็มีทั้งฟิตเนสมียิมครบทุกอย่าง
แกฉันเห็นโมเดลอะแค่เนี้ยฉันก็อยากได้แล้วนะและแกพูดกรอกหูฉันขนาดเนี้ย พาไปดูห้องจริงหน่อยสิ
ฉันไม่ได้ขายนะแก แต่ว่าไปดูห้องกัน
ไหนอะแกห้องที่แกจะพาฉันไปดูอะ
นี่เลยจ้า
โห
เป็นไง digital door lock แล้วดูประตูสิเขาให้มาสูงมากๆเกือบถึงเพดานเลย
แกนี่ห้องราคาล้านกว่าบาทจริงๆเหรอเนี่ย
จริงจ้า
ให้ทั้งความปลอดภัยให้ทั้งความหรูสวยอะแกอยากได้เลยอะ
หรูหรามาก ใช่ บอกเลยว่าห้องนี้นะ คุ้มค่ามากๆในราคาล้านกว่าบาท แต่แกได้ห้องที่เป็น one bed แถมพื้นที่ใช้สอยนะ กว้างขวางถึง ยี่สิบแปด ตารางเมตรเลยแหละ
โหยแล้วยังได้พื้นแบบนี้อีกเหรอ
ชอบละสิ นี่ไงพื้นไม้ engineering wood แบบที่แกต้องการ
หุยแก
ให้ความรู้สึกเหมือนพื้นไม้จริงเห็นไหม
ดีอะ
มาดูห้องน้ำดีกว่า นี่เลยจ้า แบ่งโซนชัดเจนฉันชอบมากๆเลยอะ
หุยแบ่งโซนนี่ขนาดห้องแค่นี้แต่ว่าแบ่งโซนได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ เห็นไหมมีที่เก็บของเป็นสัดเป็นส่วนด้วย
อุ้ยแก เหมาะกับฉันมากๆเลยอะเพราะว่าฉันอะเป็นคนชอบจัดระเบียบดีอะพาไปดูอีกห้องหน่อยสิมีห้องไหนอีก
นี่เลยพอเราเดินออกมาแล้วก็จะเจอกับห้องครัวจ้า
โอ้ยอ้าวแกห้องครัวเป็นพื้นแบบนี้เหรอ
ใช่สำหรับโซนห้องครัวนะ เราก็จะเป็นพื้นหินแกรนิต
ก็เรียกว่าแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลยใช่ปะ
อืม ใช่ ส่วนเคาน์เตอร์ครัวเขาก็ให้มาแบบนี้เลยทางโครงการ
จริงเหรอแกอันนี้คือ built-in ให้เลยเหรอ
ใช่ built-in ตู้ให้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยจ้า
โอ้ยดีจังเลยอะแกฉันอยากเข้าอยู่เลยอะเออ
เท่านั้นยังไม่พอนะนี่เห็นไหม เป็นเตาไฟฟ้าและแถมตรงนี้เนี่ยก็ยังมีเครื่องดูดควันด้วย
โหดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแกฉันอยากดูห้องนอนแล้วอะ
ไปสิ
แกพาไปหน่อย
นี่เลยห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ จะเป็น one bed เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมาะกับแก เพราะว่าแกอยู่กับแม่ ใช่ไหมแต่เนี่ยเป็น one bed เหมาะกับคนที่ชอบอยู่คนเดียวอย่างฉันบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆ
หรอ แล้วถ้าอยู่กับแฟนได้ปะ
อยู่กับแฟนเหรอ อืมก็อาจจะได้อะนะ นอนเบียดเบียดกันอะไรอย่างนี้
แกห้องใหญ่มากเลยอ่ะนี่ขนาดเป็นแบบว่า one bed นะแกโหดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะให้แม่ฉันน่ะมาดูว่าจะเลือก one bed หรือว่าจะเลือก two bed ดี
อืมจริงๆ one bed ก็อยู่สองคนได้นะ เพราะว่าห้องเนี่ยเขากั้นเป็นสัดเป็นส่วนมากๆ ระหว่างโซน living room โซนห้องนอน แล้วก็ห้องครัวเขาแยกกันชัดเจนเลยแหละ
โหอยากจองเลยอ่ะแก
อย่าเพิ่งใจเย็นๆ เดี๋ยวฉันพาไปดูที่ห้องก่อน
ก็ได้ไปะ
นี่จ้าภายในห้องเห็นไหม
อืมแก
digital door lock
สวยอ่ะเนี่ยเหรอที่แม่ฉันอยากได้อันนี้ก็คือให้เลยใช่ปะ
อืม บอกเลยว่าทางโครงการเขาแถมให้เลยจ้าทุกห้อง
อุ้ย ดีจังเลยอ่ะแก
อืม
อุ้ยพาฉันไปดูอย่างอื่นบ้างสิ
นี่ไง
อันนี้อะไรอ่ะ
Engineering Wood
อ๋อเนี่ยเหรอที่แม่ฉันอยากได้
ใช่ เป็นพื้นไม้ที่แบบว่าเหมือนไม้จริงอ่ะแก
อุ้ย
เป็นไงผิวสัมผัส
สัมผัสไปแล้วก็แบบเหมือนจริงๆอะแก
เออเหมือนไม้จริงเลย
ดีอะ
อ่ะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ไม้นะจ๊ะ ตรงนี้เป็นหิน ในโซนครัวเขาให้เป็นพื้นหินเลย
ดีอะแกอุ้ย
อืม
แล้วอันเนี้ยคือต้องทำเองหรือว่าเขา built-in ให้หรอ
โครงการเขาออกแบบมาให้พร้อมเลยจ้า เป็นตู้ built-in ทั้งข้างบนและข้างล่าง
อุ้ย
อ่า
ฉันขอเปิดดูหน่อยได้ปะ
เอาเลย
โหแก
เป็นไง กว้างขวาง
มีชั้นวางกว้างขวางมากเลยอ่ะ
ใช่เก็บของได้เยอะมาก
อุ้ยอันนี้ก็คือเขาให้หมดเลยเหรอ
ใช่ พร้อมด้วยเตาไฟฟ้าแล้วก็เครื่องดูดควันเลย
ดีอ่ะแก
แม่แกจะต้อง love
อืมแล้วแม่ฉันชอบทำกับข้าวด้วยจะได้เลิกบ่นสักที
ใช่
แล้วอืมมีอะไรที่หรูๆอ่ะ
อ่า สุขภัณฑ์หรูๆใช่ไหม
ใช
นี่เลย่จ้าในห้องน้ำ ลองเข้ามาดูไหม
ได้ฉันขอเข้าไปดูหน่อยนะอุ้ยแกหรูจริงด้วยอ่ะที่สำคัญนะฉันน่ะเป็นคนชอบขัดผิวอะแกจะได้รู้สึกเลยว่าอยากอยู่ห้องน้ำนานๆอะ
อืม ใช่ สุขภัณฑ์เขาก็ให้มาแบบว่าแบรนด์หรูหราเลยนะ
อุ้ยดีจังเลยอะแก
ออกแบบมาให้พร้อม
เฮ้ยแล้วห้องนอนอะจะกว้างปะ
ลองลองมาดู แค่โซน living room นะแกก็กว้างขวางมากๆแล้วเป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยวแก
สามารถนั่งเล่นชิวๆได้เลย
แล้วแอร์เนี่ยให้ปะ
ไม่ต้องติดเองเพราะว่าโครงการแถมให้เลยห้องละสองตัว
อุ้ยดีอะแกฉันอยากดูห้องนอนแล้วพาไปดูห้องนอนหน่อยสิ
มาจ้า นี่นะนี่ก็นั่งกินข้าวตรงนี้ได้ แล้วก็จะมาเจอห้องนอน
อุ้ยแกสวรรค์ของฉันเลยอะฉันอยากนอนเลย
อยากนอนเลยเหรอ อย่าพึ่ง นี่แกเห็นไหมตรงหน้าต่างเขาให้มาเป็นกระจกสูงถึงเพดานเลย แล้วก็จะได้เห็นวิวแบบว่าเต็มที่
โอ้ยเหมือนแบบฝันอีกตื่นหนึ่งเลยอะแก
อืม ใช่ ตื่นมาก็แบบชมวิวเอยอะไรเอย
อืมแต่ฉันอยู่กับแม่สองคนอะมีห้องหนึ่งปะ
มีสิ
พาไปดูหน่อย
บอกเลยว่า ห้องที่นี่นะเป็นแบบ two bed ห้องนี้จะเป็น สามสิบแปด ตารางเมตรนะจ๊ะ กว้างขวางมากๆนี่เป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่ง
ว้า ว แกสวยอะอุ้ยแกกว้างขวางมากๆเลยอะแม่ฉันต้องชอบแน่ๆเลย
ใช่สามารถอยู่กันเป็นครอบครัวได้สบายเลย เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยกว้างขวางมาก
แกอะเป็นคนที่เลือกดีจริงๆเลยงั้นฉันจองเลยได้ปะ
ๆ ควรเลยแก เพราะว่าทำเลแบบนี้ใกล้ทั้งสถานีรถไฟฟ้าใกล้ห้างใกล้มหาลัย แถม material ในห้องนะบอกเลยว่าให้มาแบบพรีเมียมสุดๆอืม
อุ๊ยเฮ้ยดีจังเลยอะแกก็มีแค่ที่นี่ที่เดียวใช่ปะกับ Regal Onnut Srinakarin อะ
ใช่ Regal Onnut Srinakarin นะคะ